โรงเรียนบ้านโคกตาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ระดับการศึกษาระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวนบุคลากรภายในโรงเรียน จำนวนครู 18 คน ชาย 3 คน หญิง 15 คน จำนวนครูอัตราจ้าง 2 คน ชาย 1 คน หญิง 1 คน จำนวนนักเรียน 317 คน ชาย 158 คน หญิง 159 คน จำนวนบุคลากร 3 คน ชาย 2 คน หญิง 1 คน รวมทั้งหมด 340 คน ชาย 164 คน หญิง 176 คน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้สถานศึกษาสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา รวมทั้งพัฒนาต้นแบบการดำเนินการ เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 ของโรงเรียนบ้านโคกตาล ได้ดำเนินการตามแผนนโยบายและปฏิบัติงานดังนี้ 1. การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนมีบอร์ดและนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน 2. สถานศึกษาปลอดภัย มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด เพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา
สร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิต หลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี
มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี มีการฝึกซ้อมตามข้อ 15 โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับรองเป็นผู้ฝึกสอน
อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดินหน้า เพื่อพัฒนา ไปพร้อมกัน ให้สัญญา ทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร ไว้ข้างหลัง สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งยิ่งชัยพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน เด็กน้อย เติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเรา จะเดิน
มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดและโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการบาดเจ็บหรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระและที่ปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน แยกชายหญิงที่พอเพียง มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและพอเพียง เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียงเป็นต้น มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้นักเรียนด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์
มีหนังสือ ตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย
ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย
อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน
ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้
เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า
ด้วยสามัคคี
และการเรียนรู้ของบุคลากร
เรามีโรงเรี
มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเช่น
ยน คุณภาพ มีชุมชน
การจัดระบบจราจร
ที่น่าอยู่
การสวมหมวกกันน็อก
มีคุณครู
การดูแลยานพาหนะรับ
เอาใจใส่ เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
ส่งนักเรียน ใบอนุญาตขับรถเป็นต้น สำหรับนักเรียน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน
ในสถานศึกษา มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม
และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีนักเรียนจัดตั้งชมรมและคณะกรรมการการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา
พัฒนา ไปพร้อมกัน
ให้สัญญาทุกอย่างก้าว จะไม่ทิ้งใคร ไว้ข้างหลัง